<laughs> มวนดอกไม้สวยสวย <laughs> เหลือหลอดทากพี่น้องค่ะเหลือหลอดทากบ้างไหมอืม อันนี้ทากกิน โอ้ยแดดซอง แดดซอง แดดซอง เอา มานั่งถ่าพ่อใหญ่ไปเอารถ <laughs> พ่อใหญ่ไปเอารถอยู่ พูนจอดไปทางพุ่นมมีหมองจอด อันนี้ห้อยทากกินฝนตกฝนลิ้นทากกิน อันนี้ทากไม่กิน อันนี้ยังสวยอยู่เลย มาแล้วพ่อใหญ่มาแล้วไปก่อน ไป เอา
Laden. Anderer Laden.
Taxi
Mhm.
Nicht da.
Hä?
Nicht mehr.
Ah,
Wir muss get Taxi.
Nicht jetzt.
Hann. Ich, ich sehe in der Kamera Han. Hallo. Hallo Han.
Man hört nichts, man sieht nichts.
Nein, wir hören nicht.
Hä? Hä?
Christian. Telefon macht.
Ist an, oder was?
Wo? Wo der Handy?
Leute!
Nein.
Vergessen, oder?
Wo der Handy?
Da muss ich nochmal heimfahren.
Mann, nach Hause.
Einfach.
เป็นประจำพี่น้องค่ะ เอา เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านทางพุ่นกันทักทายขี่รถสวนไป เพื่อนบ้านทางปีว่าไงกับไปนั่นไปคุย เราก็มาถึงร้านมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ออเดอร์มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ารถมันอยู่ตรงไหนเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็เตรียมเอกสาร
Wo ist mein Handy, Tira?
มา
Handy? Okay.
โอเค stop Alice
Ja, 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 das ist doch.
โอเค
Obwohl, nein, ich glaube, das ist schon wieder nicht richtig dran. Es ist schon wieder. Ja, steig aus, steig aus, go.
นายสวม
Zu warm. Tüdel. Jetzt da kannst du aussteigen.
พ่อใหญ่เอาทะเบียนมาให้เขาใส่เนาะค่ะเนาะ ฮัลโหล
Eine kleine
<laughs> เอาทะเบียนมาให้เขาใส่
So schön, ne?
โอเค
Du.
<laughs>
Ja, und sitzt sich halt.
Genauso bequem wie die andere.
Ja. <laughs>
Und das ist wichtig. Das, das ist mal das Wichtigste.
Ja.
<laughs> Machen wir so, machen wir so. Und dann kann ich einfach so machen. Super. Nee. Nee.
เอาทะเบียนมาให้เขาใส่แล้วก็เอาให้เขาเข้ามา
Nee.
นั่นค่ะ
Die hat auch ein Ding, gell? Die hat keinen Schlüssel mehr, das geht kein Schlüssel. Mit ihren Videos, Fotos und
What um uh
Zu eng oder ist er gut?
Aber das ist ja trotzdem ganz lustig, wenn ihr die Dinger dann alle da fahren konntet.
that's yeah.
Ja.
Ja.
And just, just,
Book <laughs> Helfen bitte.
ja.
Geht ja bloß, ob's eng ist oder was. Äh, da, da um den Kopf rum, weißt
That's it.
du? Hm?
Kannst noch hier quasi,
Aber man kann nicht durchschauen, das ist auch nicht schlecht.
Mm.
kannst du noch runter machen.
Das ist aber auch nicht schlecht.
Aber one windig, uh, one wind is so.
Achso, ja, das, das geht ja.
Ja.
Das ist dann quasi, warte.
Das ist cool, das ist,
Ah,
das ist, das ist,
Jetzt ja.
hallo.
<laughs> Exactly.
das ist super. Kann ich auch so einen haben.
Wohin?
Und dann einfach nach oben wieder. Das geht dann quasi.
Äh, kommt da dann so eine Kinowand innen?
Warte.
Mhm.
Das ist so schwierig, für jemand anderen den Helm zu öffnen.
Na, da musst du irgendwo, ach, geht so einfach, ja.
Ah, okay.
Das ist super, ja.
Mhm.
Mhm.
But this.
Ja, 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 ja.
Oh, sieht aber aus, wird der passen.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องคะสวัสดีตอนเช้าเช้าแดดอ่อนๆ <laughs> เก้าโมงกว่าๆกับพ่เช้าหรอกค่ะ นี่กะอ่าพ่อใหญ่กะถาถาเขาอ่อน เอาอันแม่งกะไส้มาส่งนะคะเมื่อวานพากันไปอ่าเอาอันป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนอันใหม่พี่น้องคะป้ายทะเบียนใหม่มามาใส่เพราะว่าคันเก่าน่ะพี่น้องถ้าเป็นบ้านเฮาน่ะวิไลเสียดายเสียดายเด้เนาะอันซ่อมได้อยู่พ่อใหญ่ซ่อมเพราะว่าพ่อใหญ่ว่ามันก็ซ่อมซ่อมได้ แต่พ่อใหญ่บ่อยากซ่อมเพราะว่าคันเก่าน่ะมันอยู่กับพ่อใหญ่จนดึกดำบรรพ์แล้วเนาะมันก็มันมันมันก็อยู่กับเพิ่นมาโดน <laughs> เพิ่นก็เลยว่าเออเปลี่ยนใหม่ซะเดี๋ยวก็สิซื้อแบตใหม่อ่าสี่อันซื้อแบตใหม่อยู่เรื่อยแล้วก็อ่าซ่อมนิดซ่อมน้อยอยู่เรื่อยเพราะว่ามันอยู่กับเพิ่นมาโดนเนาะค่ะตอนที่เพิ่นซื้อคันเก่าตอนแรกมันบ่แม่นมือแรกเนาะค่ะมันเป็นมือสองตอนที่เพิ่นซื้อต่อโดนแล้วล่ะโอ้ย Wie an der an Motorrad mit dir?
Ich habe zehn Jahre
Zehn Jahre mit der.
habe ich gehabt, ja.
Ist er gleich mir.
Ja, genau.
<laughs> มันสิบกว่าปีสิบกว่าปีพ่อใหญ่ว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิบกว่าปีแล้วก็เลยว่าเออเปลี่ยนซะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นบ่ได้ซื้อมือแรกเพิ่นบ่ได้ซื้อคันใหม่เพิ่นซื้อมือสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นซื้อมือสองจากเขากับเพิ่นมาที่นี่ก็ใส่มามันก็คุ้มคักแล้วเพิ่นก็ว่ามันก็คุ้มคักแล้วบาดนี้สิขายขายแบบให้ให้ผู้อื่นเอาไปเฮ็ดเอาไปซ่อมเอาแหมค่ะพี่น้องค่ะแบบว่าขายได้ร้อยสองร้อยก็ยังดีบาดนี้ มันขายบ่ออกค่ะ คือคือขายไปเนี่ยบ่อยากเอาไปทำลายเพราะว่าการเอาไปทำลายเนี่ยมันต้องเสียเงินเนาะค่ะเนาะ อันจังสมัยตะกี้วิไลเห็นแฟนเก่าอยู่สวิตน่ะรถคันเก่ามันน่ะ วิไลไปเห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะมันต้องเสียเงินสามร้อยฟรังเนาะค่ะเนาะสามร้อยฟรังเพื่อที่จะให้เขาบดบดได้ได้ทางหอดวิดีโอพากันไปเบิ่งไปเห็นหมดละค่ะเอาไปทิมแล้วก็เขาก็บีบีขึ้นในหนังล่ะค่ะอันนี้มอไซค์เขาก็ไปเฮ็ดทำลายขึ้นในหนังล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมื้อนี้ยำวุ้นเส้นใส่ไส้กรอกเนาะค่ะเพราะว่าไส้กรอกวิวิไลแบบว่า ยำเห็ดว่ายำวุ้นเส้นวิไลก็สิใส่ไส้กรอกนะคะบ่เน้นหมูสับบ่เน้นหยังเราก็เอาไส้กรอกใส่เพราะว่าหมูสับบ่มีแล้วก็หอมแดงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ผักบ่หลายค่ะผักบ่หลายมื้อนี้มีแต่อ่า อ่าหัวเลดิสแล้วก็โรมาสลัดเนาะค่ะเนาะผักบ่หลายค่ะมื้อนี้ผักบ่หลาย เออ <laughs> กันกินข้าวแล้วก็ บ่เข้าดอกกินยำวุ้นเส้นนะคะพี่น้องคะกินแล้วแล้วก็สิ ถ้าเขาเอารถมอไซค์มาส่ง อืม อืม แซ่บคือเก่าไผบ่แซ่บวิไลแซ่บ <laughs> เว้าแล้วเอาน้ำลงค่อยก่อนนะ น่ะ ภาษาผู้ชาวบ้านเฮาว่า กินข้าวค่ำน้ำค่ำแม่นอีหลีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวค่ำน้ำค่ำอัน วิไลสิเว้าจักหน่อยขอเว้าจักหน่อยก่อนกินเนาะค่ะก่อนจะกินขอเว้าจักหน่อย วิไลเว้าตั้งแต่แรกแรกแรกตั้งแต่แรกเฮ็ดคลิปมาเนาะวิไลก็ไปไปเที่ยว เจ้าอิตาลีสองเทื่อเนาะค่ะเนาะไปมิลานเนาะค่ะครั้งแรกอะไปทางมิลานครั้งที่สองก็ไปลิโวโลโนแล้วก็ไปโรมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปเที่ยวเช็กเกียไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ไปเที่ยวออสเตรียไปเที่ยวอ่าฝรั่งเศสนะคะไปเที่ยวเช็กเกีย สมัยตะกี้ คือตะกี้ในคลิปที่วิไลเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดออกไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่ก็มีคลิปบางส่วนที่วิไลเก็บไว้เป็นส่วนตัววิไลบ่ออกเพราะว่าการเบิ่งมันเป็นคลิปเก่าๆมันเป็นคลิปเที่ยวเก่าๆแล้ววิไลวิไลอ่ะ เก็บไว้เป็นส่วนตัวแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าถ้าสิว่าอันคือเฮ็ดเฮ็ดคลิปมาห้าปีคือเห็นแค่สามปี เพราะว่าวิไลเอาเอาเก็บไว้เนาะค่ะเอาเก็บไว้แล้วที่นี่ มันก็จะมีอ่าสัมภเวสีเนาะค่ะสัมภเวสีแล้วก็จะมีผีที่แบบว่า อ่าแรกๆก็สิมาดูถูกว่า หนึ่งดูถูกวิไลว่าหนึ่งวิไลเป็นเมียบ่ได้แต่งยังมาสะเอะเรียกพ่อใหญ่ว่าผัวเนาะค่ะเนาะ สอง อ่าขับรถบ้านน่ะก็เอาเช่าเขามาขับเนาะค่ะพี่น้องคะสามวิไลกลับบ้านพ่อใหญ่ให้เงินก่อนวิไลไปวิไลไปซื้อรถแต่ว่าวิไลบ่ได้ซื้อแบบว่าเงินสดวิไลก็บ่ได้ปรึกษาพ่อใหญ่ว่าวิไลซื้อรถวิไลกลับไปซื้อรถเนาะค่ะเนาะไปอ่าออกรถไปดาวน์รถ เพิ่นให้เงินวิไลน่ะไปเก็บไว้กินไว้ใช้เพิ่นบ่ได้ให้เงินวิไลออกไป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 ออกรถเนาะค่ะเพิ่นให้วิไลไปนั่นห้าแสนน่ะก้อนนั่นน่ะ ให้ไปเก็บใส่ธนาคารไว้แต่ว่าความที่แบบว่าเฮาอยากต่อมือต่อแขนเจ้าของไปใส่มาใส่มันจังบ่ลำบากไปใส่มาใส่มันจังบ่ยากเนาะค่ะพี่น้องคะบ้านนอกเฮาซุมื้อนี้เนาะบ้านนอกเฮาน่ะถ้าเฮาอยู่ในต่างเฮาอยู่นอกเมืองไปเฮาเอารถเหมารถคนในหมู่บ้านซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วสองร้อย สามร้อยอย่างน้อยก็เจ็ดร้อย แปดร้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำมันมันก็ขึ้น ที่นี่ไปก็บ่ได้ไปเมิดมื้อเจ็ดร้อย แปดร้อยไปก็ฟ้าวไปฟ้าวมาจังซี่เนาะค่ะยามเฮาเหมารถเขาวิไลก็เลยว่าเออวิไลก็บ่ปรึกษาพ่อใหญ่ตอนวิไลไปออกรถน่ะวิไลบ่ปรึกษาเลยวิไลบ่เว้าให้ฟังวิไลบ่ปรึกษาออกรถมาแล้วอีหยังมาแล้ววิไลจังมาบอกพ่อใหญ่ถามว่าพ่อใหญ่เครียดบ่เครียดเครียดอยู่เครียดตรงที่ว่าเป็นหยังคือบ่เว้าก่อนเป็นหยังคือบ่ปรึกษาเงินราคา มันออกรถเนาะค่ะถ้ารถอ่ารถรุ่นของวิไลอีซูซุดีแม็กรุ่นนี้เนาะค่ะถ้าซื้อสดกับประมาณหกแสนกว่าเกือบเจ็ดแสน เนาะค่ะที่นี่พ่อใหญ่ก็เลยว่าเอาไปห้าแสนถ้าเธอบอกว่าเธอสิออกรถฉันก็สิเอาอันส่วนที่อยู่เยอรมันให้เธอออกไปอีกให้เธอไปซื้อสดโลดแล้วซื้อเป็นหยังจังซื้อแคปเพราะว่ามันนั่งได้หน่อยเพิ่นว่าจังซี่คือบ่เอาอัน อ่าสี่ประตูกระบะกระบะสี่ประตูเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็จมให้แต่วิไลก็ฟังก็รับจมรับฟังเพิ่นจมนะคะพี่น้องคะแต่จมแล้วก็แล้วแม่นจมอีกตอนนี้แล้วก็เว้าอีกคือเก่าว่าเราเครียด <laughs> เราเครียดว่าวิไลออกรถบ่ปรึกษาเราเฮ็ดหยังบ่ปรึกษาเราเพราะว่าเราก็บ่อยากผ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ด้วยใจของวิไลน่ะวิไลคิดว่า วิไลผ่อนน่ะวิไลบอกว่าบอกเราว่าเงินที่เจ้าให้ข่อยอ่ะเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น น่ะข่อยก็อยากเอามาจ่ายข่อยตรงนี้ข่อยเอามาจ่ายของข่อยตรงนี้ข่อยรับผิดชอบของข่อยตรงนี้เองที่จริงอ่ะมันก็เป็นอัดยายซื้อขนมยายล่ะค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่เพิ่นให้วิไลมามันก็เป็นเงินเพิ่นถึงวิไลจะเอาไปอ่าอ่าผ่อนรถมันก็เป็นเงินส่วนเพิ่นคือเก่ากับอัดยายซื้อขนมยายแล้วซุมื้อนี้กับพ่อใหญ่เป็นคนจัดการจ่ายเองที่เพิ่นศูนย์เพิ่นศูนย์เพิ่นเครียดก็คือว่าหนึ่ง อ่ามันนั่งได้น้อยเนาะค่ะเนาะไปไสมาไสมันลำบากแล้วมันนั่งได้น้อยคนแล้วที่นี่วิไลก็เลยเว้าเหตุผลให้เราว่าวิไลน่ะออกเพื่อที่แบบว่าหนึ่งกับเพื่อเฮาไปไสมาไสสะดวกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่วิไลเลือกซื้อกระบะเพราะว่าก็อยากให้ลูกได้อ่าถ้าเขามาอยู่บ้านอยู่บ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะถ้าเขาเซาเฮ็ดงานเหตุการณ์เขามาอยู่บ้านนอกถ้าเทียเขาได้ค้าขายนิดๆน้อยๆเขาได้ขนของใส่รถถ้าซื้อเป็นเก๋งมันก็บ่มีประโยชน์หยังก็แค่ขับโฉบไปโฉบมาโฉบไปโฉบมามันก็บ่ได้ใส่ของมันก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเบ็ดหรือว่าถ้าเขาไปเฮ็ดงานเหตุการณ์ในแบบอื่นหรือว่าไปในช่วงที่แบบว่าเออไปรับเหมาหันรับเหมานี่เขาก็มีรถเนาะค่ะพี่น้องคะนั่นความคิดของวิไลเฮ็ดจังซั่นวิไลก็เลยอธิบายให้เราฟังโอ้เราก็เข้าใจ แต่ที่นี่มันก็มีเปรตสัมภเวสีมาบอกว่ามีปัญญาแค่ซื้อผ่อนเอาอันหลอกเอาเงินฝรั่งไปดาวถ้ากูหลอกน่ะ ถ้ากูหลอกพ่อใหญ่มักน่ะกูสิบอกซื่อๆถ้ากูหลอกพ่อใหญ่มักน่ะกูไปอยู่จนฮอดสิบปีดอกกูฟ้าวหลอกฟ้าวเอา <laughs> เพราะเราเป็นคนใจดีอืม อันชีวิตกูน่ะบ่ไปหลอกดอกฝรั่งน่ะนะอืมกูขอเอาซื่อๆขอเอาหน้าด้านๆนี่แหละเพราะว่าฝรั่งผู้ใดที่คบมานี่ขอเอาซื่อๆนี่อยากได้ก็ขอเอาให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่ขออีกเป็นจังซั่นเนาะพี่น้องคะที่นี่ การการมาการมาอยู่นี่น่ะสมบัติสิเป็นของเพิ่นน่ะที่อ่า อย่างเอ่อเอาเอาเอาแต่ของเขามาอวดไม่ใช่ของตัวเองเอาสีกันอยู่ซุมื้อสิบ่ให้กูเอาของผัวมานั่นกูก็เอากูก็ <laughs> เนาะพี่น้องค่ะก็ของผัวก็ซ้ำของเมียของผัวก็ซ้ำของเมียเนาะค่ะเนาะ อันถ้าบ่ฮู้อีหยังก็อย่าสะเสือกอยู่ในตัวเจ้าของนั้นเศร้าซะเศร้าซะเศร้าความอิจฉาริษยาเศร้าความมโนโปปัน <coughs> โอ้ยกู I love you อีกแล้วอืม I love you กูเด้อกูบ่ได้ I love you มึง <coughs> แหกคอ <coughs> กินหมอกหน้าไป นิสัยสันดานแบบนั้นนิสัยสันดานบ่หยุดบ่เศร้าแม่นวิไลจะบ่เฮ็ดคลิปว่าให้แม่นวิไลจะบ่นั่นสันดานมันจังใดก็เป็นสันดานคือเก่าพี่น้องค่ะยามไปโพสต์ยามไปนั่นแม่นอยู่มึงอยากโพสต์หยังมึงอยากโพสต์ไปเรื่องของมึงตัวบ่ได้ไปสนใจตัวบ่ได้ว่าแต่สันดานการตอแหลการมโนและก็สันดานที่กุเรื่องแล้วก็สันดานปั้นน้ำเป็นโต อ่า เม่นเจ้าของเองเฮ็ดเม่นเฮ็ดเฮ็ดเมลมาเม่นเจ้าของเอง เฮ็ดเมลมาเม่นเจ้าของเองก็มาหาว่ากูว่ามาหาว่าคุณนาตาลีคุณเจนนี่เป็นเมลกูกูนะมีเมลอันเดียวกูบ่บ้าประสาทแม่นกูเฮ็ดช่องมากกูก็บ่บ้าให้ผัวไปหาอันสร้างเมลเป็นสิบเมลยี่สิบเมลมาติดตามตัวเองแล้วกูก็บ่บ้ามานางมาเม่นเจ้าของดอกแค่กูตอบเม่นๆพี่ๆเพื่อนๆกูก็วุ่นพอแห้งแล้วแต่กูก็พอใจตอบหาว่ากูบ้ามานั่งคุยกับเจ้าของมึงนั่นล่ะบ้าบ้าประสาทกูอีประสาท อีมโนโปปันฝันน่ะนะฝันนั่นฝันนี่มึงฝันให้ตายเพราะผัวมึงนั่นละหลอกฝันขายฝันมึงมึงอย่าสไปว่าผู้อื่นสันดานถ้ามึงหยุดมึงก็หยุดมึงก็อยู่ของมึงมอมอแม่แม่มึงก็เฮ็ดคลิปของมึงมอมอแม่แม่ไปโอ้ยอีตอแหลบอกแล้วกินก่อนพี่น้องค่ะมันสีเงาบอกถึงอีผีอันขาดข้าวสากก็บอกอันผีกระหังอันปีกหักนี่กับกระด้งหัก กระด้งหักแล้วเพราะมันยางอยู่จังสันพี่น้องค่ะเอาเบาไรไงห่างกินก่อนพี่น้องมามากินกินแล้วก็จะไปเออ
Ah, was macht sie da?
<laughs> มันมัดสิดา
Was macht sie da?
แซ่บ แซ่บ
Das ist ein schönes Bild, schau mal, Kopf hoch, Kopf quer.
ขอบบอกขอบเคลียร์
<laughs>
Guten Morgen ยัง
Guten Morgen, Jung.
Guten Morgen mit die Leute Morgen schön
Oh, guten Morgen mit den Leuten auch schön.
สวัสดีครับ
Savadi Krab.
โอเค danke dir
Gerne.
ค่ะพี่น้องคะขอสวยก่อน